กราบสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณตาสวัยค่ะ
อืม
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาสวัยเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะ ฝันเห็นไหโบราณบ่ลุงบ่
เออ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณตาสวัยเพิ่นสิให้แนวทางแนวใดค่ะก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณตาสวัยค่ะ
เออ
ฝันว่าจังได
โอ้ยก็ยังว่าฝันว่าเห็นไหโบราณไหนั่นไหเป็นไหโบราณบ่คือไหบ้านนอกหมู่เฮาดอก
ค่ะ
ลายมันงามคอมันก็งามมันสูงเจินเทินอยู่
ค่ะ
ก็เลยส่องลงไปในไหนั่นส่องไปไหหนึ่งนั่นมันมามันบ่เห็นอิหยังบาดมาส่องไหตัวนั้นเฮียงกันนั่นล่ะบ่เห็นเงินเงินตัวละนั่นว่า
ค่ะ
ก็เลยจกเบิ่งเงินออกมา เห็นเงินอยู่สี่บาทอยู่ในไหนั่นอืมบาดนี้จักมันคนเว้ามาแต่ไสดอก อยู่ไหนี่เพิ่นว่า อายุมันนี่ประมาณห้าสิบปีเพิ่นว่าซั่นได
ประมาณห้าสิบปี
เออ ประมาณห้าสิบปี บาดนี้เท่านึงเพิ่นว่าบ่โอ้ยกว่านั้นเพิ่นว่าประมาณหกสิบเอ็ดปีเพิ่นว่า
มีผู้หนึ่งว่าประมาณหกสิบเอ็ดปี
เออ เออ
แต่ว่าเป็นผู้ชายเบิดบ่คุณตาที่ได้
เป็นผู้ชายทั้งสอง
ค่ะ ได้เห็นตนเห็นโตเพิ่นบ่
เออ เออ เห็นพ่อพังๆนะได้แต่ว่าได้ยินเสียงเพิ่นเว้า
แต่ว่าคนนั้นเห็นบ่ชัดเจน
เออเห็นบ่ชัดเจนคนนั่นคนมันบังป่าไม้ไว้อยู่ มันมันบ่ชัดเจนปานใดได้ยินแต่เสียงเว้าออกมา
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ เจ้าของนี่ก็เลยก็บ่ได้เอาได้เงินนั่นเอาไว้ในไหคือเก่า
เบิ่งแล้วก็เอาไว้คือเก่า
เออ เบิ่งแล้วก็เอาไว้คือเก่า
ค่ะ
แล้วก็ย่างไปขวมห้องไปพ้อนก บินเออเจ้าของก็จาดนกก็พอดีหูเมื่อหัวนกอิหยังมาหลายแท้อยู่ในนี่ว่า
ค่ะ
ยังว่ามันสิอิหยังมันเป็นจั่งใด
เพราะว่าย่างไปนี่ก็ไปเห็นนก
แต่ว่า
จาบนกให้นกตื่นจังซี่บ่
เออ เออ
ค่ะ
มันหลายแห่งแท้อยู่
นกนี่มาเป็นหมู่บ่
มัน มันเป็นหนึ่งแล้วนกหนึ่ง มันเคยเป็นหนึ่งแล้วละพันเห็นนกเห็นน้ำ
ฝันเห็นนกนี่เป็น
เออ
คุณตานี่ตีเป็นหนึ่ง
อืม
ค่ะ แต่ว่าหนึ่ง
นี่ละมันสิเป็นเลขแล้วในไหในไหสองหน่วยนี่แหละตั้งไว้เฮียงกันลองซองเลย
แต่ว่าคุณตานี่ก็สนใจให้ให้สองหน่วยเนาะ
เออ เออไหสองหน่วย
ค่ะ ให้สองหน่วยผู้หนึ่งว่า
เออ
ห้าสิบปี
เออ
ผู้หนึ่งว่าหกสิบเอ็ดปี
เออ
ที่เพิ่นปั้นไหมาเพิ่นพ่ายกัน
เออ
ค่ะ แต่ว่าไหนี่เป็นไหโบราณ
ไหโบราณไหสูงบ่ไหต่ำบ่แม่นไหต่ำคือไหบาทไหคู่มือนี่ดอก เป็นไหสูงปากจอมๆ แต่ว่าลายมันโอ้ยงามข้องามลายงาม ยังว่าไหโบราณเพิ่นว่า
ลายนี่เป็นเป็นรูปหยัง
โอ้ยหูบหูบคือหูบนางอันหยังล่ะนางเนือกน้ำเนือกหยังนี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดงามมันเป็นลายงามยังว่า น้ำน้ำ
ค่ะ
น้ำข้อมันข้อตุกติวดอก ลายมันเขาปักไว้น้ำข้อมันน่ะ มันเป็นเหลี่ยมงามขนาดเด้อ ไหนั่น
ค่ะ ก็ขอ
แต่ว่าพิจารณาซองไปนั่นมันบ่เห็น ไหหนึ่งอ่ะมันบ่เห็นหยังไหสองมาจะมาเห็นเงินเงินก็บ่คือเงินหมู่เฮาดอกเงินนั่น
ค่ะ
มันเป็นเงินเหรียญบาทเป๊ะๆบักไงขาวจุนปูนเลยเงินสี่อัน นี่ล่ะปัญหามัน
เป็น ค่ะ เป็นเปเปบักใหญ่
อืม เบิ่งจังหนึ่งคือบ่แม่นรูปเงินแต่ว่าหาเงินเพิ่นว่าเงินนี่ล่ะ
ผู้ชายสองคนน่ะเพิ่นว่าเงิน
เออ เงิน โบราณเพิ่นว่า
เพิ่นบอกว่าเงินโบราณ
เออ เจ้าของก็ได้พลิกเบิ่งอยู่พลิกเบิ่งทั้งหน้าทั้งหลัง
เป็น เป็น เป็นรูปหยัง
ก็ จักเป็นรูปอิหยังดอกพวกรั่วๆนี่แหละรูปนั่นก็ได้
คุณตา ค่ะ
พวกมั่วๆนี่
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเป็นเงิน
อืมเป็นเงินโบราณ โอ้ยมีให้ตัวนี้มีเงินอยู่สี่สี่บาทตัวนี่ว่า
ค่ะ
เจ้าของก็เลย เลยเอาไว้บ่อนเก่ามันนั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
จกขึ้นมานับเบิ่งก็เอาปงไว้หม้องเก่า
เออเอาไว้บ่อนเก่ามัน
ค่ะ
อู้ไหโบราณมันเป็นจังซี่ตัวนี่ว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อว่า
ค่ะ คุณ
ที่ออกแล้วในความในความผันบ่หูเมื่อแล้วก็ผันเกี่ยวโอ้ผันแล้วก็หูเมื่อขึ้นแล้วก็ตีอยู่ในความคิดเลยว่า
เป็นตัวใดคุณตา
ไหสองหน่วย
ไหสองหน่วย
อืม
คุณตาสิตีเป็นตัวใด
ไหก็สิมันเป็นหก อืม
ไหเป็นหก
สอง หกสี่ น่ะ
สองหกสี่
เออ เพราะว่าไหมันสองหน่วย ไหมันเป็นหกอยู่แล้วล่ะไหนี่
ไห ไหนี่คุณตานี่ฝันยามใดเป็นหก
เออ
ไหสองหน่วย คุณตาก็ได้ตีเป็นสองหกสี่เงินนี่ก็คือสี่เหรียญที่บ่คุณตา
เออ เออ เงินก็สี่เหรียญ
ค่ะ
บาดนี้โต อันเพิ่นเถียงกันนั่นตัวนั้นจะแม่นเลขล่างก็บ่จักเลยนั่น ผู้หนึ่งว่าห้าสิบประมาณห้าสิบปีผู้หนึ่งว่าบ่แม่นหกสิบเอ็ดปีเพิ่นว่านี่ละตัวหนึ่ง
ค่ะ
ตัวนี้มันมีอยู่สองสองอย่างมันมีสองตัวหน้าเลขนั่น
ค่ะ
แต่ว่าเลขมัน มันมันมีอยู่สองคู่เท่านั้นแหละตัวนี้สงสัยอย่ามันเป็นเลขล่างเด้อนี่
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นบอกสองตัวจั่งซี้บ่
เออ มันมันบอกสองโตเด้ผู้หนึ่งนั่นว่าหกสิบเอ็ดผู้หนึ่งนั่นว่าห้าสิบ
ค่ะ ค่ะ
เออ ซื้อทั้งสองตีซื้อหกหนึ่งกับห้าศูนย์เท่านั้นเนี่ยก็เป็นเป็นเลขล่างเลขซุ่มนี่นะ
ค่ะ แต่ว่าคุณตานี่
แต่ว่าให้ตั้งรับทราบเฮียงกันนั่นตัวพุ่นละเขาทั้งสามเลยนั่น
ค่ะ หกสองสี่
เออ
ไหสองหน่วยนี่คุณตานี่ ตีไหเป็นหก สองหน่วยคุณตาเอาสองเข่าแม่นบ่ค่ะ
สอง
ค่ะ เงินนี่ก็คือ
สองหกสี่เด้
ค่ะสองหกสี่ก็คือเงินสี่บาทเนาะ
เออ บ่แม่นหกสองสี่เด้ไหสองหน่วยก็เป็นสอง
สองหกสี่
ไหก็เป็นหกอยู่ในหันมันมีเงินอยู่สี่บาท
ค่ะ
เออ นั่นแหละงามปัญญังเลยนั่นน่ะ
ค่ะสองหกสี่เนาะคุณตาเนาะ
เออ เออ
ค่ะ สองหกสี่
อืม
ไหสองหน่วยคุณตาตีเป็นสอง
เออ
ไหนี่น้ำหกของคุณตา
น้ำหกแล้วล่ะ
ฝันเห็นไหยามใดเป็นหกยามนั้น
เออมันก็สิเป็นหกหกอยู่แล้วให้เคยผันยามใดมันเคยเป็นหก
ค่ะ
สุดนั่นบ่เห็นมาพันว่าอิหยังล่ะเฮาจกจกอันนั้นจกไหนั่นหูยหนูอิหยังจะแล่นเข้าไปไหเฮาก็ไปจกเบิ่งบาดปากไหแรกจึงคืนว่าศูนย์หกแล้วเลยก็เว้าโลดแล้วล่ะเจ็ดศูนย์หกแล้วว่าออกมามื้อแรงออกศูนย์หกดีโอ้โอ้
ค่ะ ค่ะ
นี่คือกันตีละนี่
ค่ะ เพราะว่าไหเป็นหกเงินเป็นสี่เนาะ
เออ
ไหสองหน่วย
เออ
คุณตานี่ตีออกจากความฝันนี่ก็คือสองหกสี่
เออ นั่นแหละ
ห้าศูนย์หกหนึ่งก็คือผู้ชายสองคนโซกัน
เออเพิ่นโสกัน
ว่าไหนี่ปั้นมาได้จักปี
เออ นั่นล่ะซุ่มนั่นล่ะผู้หนึ่งนั่นว่าห้าสิบปี
ค่ะ ค่ะ ฝันเห็นไหนี่อยู่หม่องไหน
อุ้ยไหมันมันอยู่ในเฮาก็จังจำบ่ได้อยู่บ่อนมันอยู่นั่นอยู่ในป่าในดงหกๆไหนดงนั่นแต่ว่าออกมามันเป็นพระลานน้อยๆเดียวเท่านั้นเองพอดีมาเห็นกับไหเท่านั้น
ค่ะ
มาเลย
บ่ได้อยู่บ้านคนเนาะ
บ่แล้วบาดนี้ก็ย่างมาใกล้เติบเลยโอ้นี่เด้ทาง
ค่ะ
กลับมาฮอดทางมาฮอดแม่นกแตกอื้อนกตื่นเฮาก็เลยหูเมื่อนั่นล่ะ
ค่ะ
เท่านั้นล่ะความฝันนั่น
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณตาสบายค่ะ มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขค่ะ
เออขอบคุณ ไปแก่พัดเบิ่ง
ขอบคุณค่ะตัวเลขของคุณตาสวัยเนาะค่ะ เลขของคุณตาสวัยค่ะ สองหกสี่ค่ะ คุณตาสวัยเพิ่นฝันเห็นไหโบราณเนาะค่ะ สองไหค่ะ คุณตาเพิ่นก็เอาสองเข่าค่ะ เพิ่นตีไหเป็นหกเนาะค่ะ เพิ่นจกลงไปในไหค่ะพ่อเงินสี่เหรียญเนาะค่ะ คุณตาสวัย ตีเป็นตัวเลขสองหกสี่ค่ะ ห้าศูนย์หกหนึ่งค่ะ มีผู้ชายสองคนโสกัน เรื่องไหค่ะ ไหโบราณปั่นมาแล้วจักปี คนหนึ่งว่าห้าสิบปี คนหนึ่งว่าหกสิบเอ็ดปีเนาะค่ะ วันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกเจ็ด ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสาน กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่ได้พลาด แนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานก็สิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ โศกโศกหมานหมานลำลำด้วยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของคุณตาไสวเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ